รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ทุกจุดบนแผนที่การเดินทางยังมีเรื่องราวที่เราให้เราไปค้นหา มาเรียนรู้ความหมายของการเดินทางไปพร้อมกับสมุดบันทึกหน้าใหม่ของเรา มาภูโคลนได้แช่เท้าสบายๆไปแล้ว จะพลาดการพอกโคลนไปได้ยังไง เดินเข้ามาด้านในของภูโคลน แป้งเห็นว่ามีรายการที่ให้บริการนักท่องเที่ยวเยอะมาก อื้อหือ ที่นี่เป็นศูนย์รวมแห่งการผ่อนคลายและความสวยความงามจริงๆ โคลนที่ภูโคลนแห่งนี้มีแร่ธาตุหลากหลายชนิด เทียบเท่ากับโคลนจากต่างประเทศ เช่น โคลนจากทะเลสาบเดดซี และโคลนลาวาภูเขาไฟในประเทศโรมาเนีย ซึ่งสามารถค้นพบได้เพียงไม่กี่แห่งในโลกนะ ได้รู้แบบนี้แป้งก็เลยไม่แปลกใจที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดให้ภูโคลนอยู่ในโครงการ Unseen in Thailand และ Spa Paradise ทำให้แต่ละปีมีนักเดินทางจากทั่วโลกเดินทางมาที่ภูโคลนแห่งนี้อย่างมากมายในทุกฤดูกาล ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้ว แป้งขอลองพอกโคลนสักหน่อย พอเริ่มทาปุ๊บก็ได้กลิ่นหอมอ่อนๆของส่วนผสมจากขมิ้น รู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยนะตอนนี้ เพราะนอกจากจะรู้สึกเย็นที่แขนแล้ว วิวด้านหลังนี่ก็ดูสวยงามมากจริงๆ พี่ที่ภูโคลนเล่าว่า ตะกอนโคลนที่ปนเปื้อนมากับน้ำแร่ร้อนนั้น เป็นโคลนบำบัดผิวที่มีคุณประโยชน์ อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อผิว และระบบไหลเวียนโลหิตของมนุษย์ แต่ตอนนี้โคลนยังเป็นประโยชน์ต่ออารมณ์ของแป้งด้วย เพราะนักท่องเที่ยวที่ยืนกันตรงนี้น่ารักมากๆ แป้งเห็นแล้วก็อดยิ้มไม่ได้จริงๆนะ <laughs> มนุษย์เรานี่ได้รับการดูแลจากธรรมชาติไปซะทุกอย่างเลยเนอะ ไม่เว้นแม้กระทั่งเรื่องความสวยความงาม ซึ่งมันก็คงจะดีมาก ถ้ามนุษย์อย่างเรามองกลับไป แล้วหาโอกาสตอบแทนให้แก่ธรรมชาติบ้าง คุณค่าทั้งหลายที่ธรรมชาติได้สร้างไว้ จะได้อยู่กับเราไปนานๆ
ตะลุยเดี่ยวเที่ยวเมืองไทย